มาลงไป น้ำเข้ามาครับ เห็นท่วมผักมาคั้นส้มผักกันนี่ครับผมผักกาดหิน ได้มาแล้วเขาก็สับเป็นชิ้นแบบนี้นะครับผม ชิ้นแบบนี้แล้วเขาก็เอาเกลือใส่นะครับนี่นะครับ แล้วเขาก็คั่นเราก็เอาน้ำขมออกก่อนนะครับ ผมคั่นขยำขยำกัน นี่ผักเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาข้าวเหนียวมาใส่นะครับข้าวเหนียวใส่ แล้วก็ เอาเกลือครับ ผงชูรส ผงชูรสใส่ครับผม ผงชูรสใส่แล้วก็น้ำปลาครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองสูตรนี้เบิ่งก็ได้นะครับ ใส่เกลือเข้าไปแล้วก็ คั่น ให้เข้ากัน แล้วก็เขาก็ขั้นตอนสุดท้ายเขาก็ เอาลิ้นแตะๆเบิ้งแตะๆเบิ้งแล้วเขาก็เอาน้ำเข้ามาใส่นะครับหลังจากเขาคั่นแล้วเขาก็มาใส่บรรจุภัณฑ์ ให้เรียบร้อยครับ บรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับผมน้ำเข้ามา ที่เขาเตรียมไว้นะครับน้ำเข้ามาเมื่อที่น้ำเข้ามาลงไป น้ำเข้ามาครับ เห็นท่วมผักที่เขาคั่นไว้นะครับผม